มาค่ะเพื่อนๆจ๋ายายไหม มาเดินตลาดสี่มุมเมืองมาซื้อของให้
มันไหมเนี่ย
เจ้านายค่ะเจ้านายบอกว่าให้มาซื้อของกินเข้าบริษัทหน่อยเพิ่นว่า
มันใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูก่อนค่ะ
<laughs> ยายไหมก็จะมาซื้อฟักทอง ซื้อกระเทียมซื้อพริกซื้อหัวหอมอะไรพวกนี้ซื้อมะขามอะไรพวกนี้เยอะแยะเลยค่ะ ก็ วันนี้อันนี้มาเดินซื้อฟักทองค่ะ ที่ตลาดสี่มุมเมืองนี่ก็ของขายเยอะแยะค่ะพี่น้องค่ะกองมาเดินทึบๆเลยค่ะเยอะมากๆของอยู่ของกินค่ะ ฟักทองฟักทองนี่เต็มทุกพื้นที่เลยค่ะนู่นยายไหมแพนให้ดูเยอะมากๆยายไหมก็ ซื้อฟักทองไปใส่ที่รถก่อนแล้วก็ซื้อหอมกระเทียม พวกนี้เสร็จหมดแล้วค่ะแล้วก็เราเดินมาซื้อฟักทอง แล้วก็ฟักทองนี่ มันมากเลยค่ะอร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ หนักมากค่ะถุงหนึ่งถุงหนึ่งนี่หนักหนักค่ะเพราะว่ามันหลายกิโลเนาะเพราะว่าฟักทองที่นี่ถูกค่ะไม่แพงค่ะเพื่อนๆยกถุงนี่ไม่แพงเลยค่ะ พ่อค้าก็ใจดีค่ะ มีสารพัดอย่างเลยค่ะ ของอยู่ของกิน ก็ราคาไม่แพงฟักทองก็มันค่ะอร่อยค่ะกินฟักทองมีประโยชน์ด้วยค่ะเด้อพี่น้องเด้อกินมะอือค่ะ มีประโยชน์แซ่บค่ะนี่ก็ เดินมาหิ้วของหนักแล้วก็เอาของขึ้นรถท้ายรถก่อนค่ะเพื่อเราจะซื้ออย่างอื่นอีกต่อ นี่ค่ะมีกระเทียมมี
ซื้อของ มีพริก มะขาม ไปเสร็จ
ค่ะแล้วเราก็ได้ของครบหมดแล้วเราก็สิกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องจ้ายังไงก็ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อทายมาสั้นๆเท่านี้แล้วค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ